ข้าคือซุนหลวนคุณ สามีของเจ้า สามี นางเบิกตากว้าง ท่านเป็นสามีข้า ถูกต้อง เขาหลุบตาลงเล็กน้อย เจ้าคือภรรยาของข้า เจ้าจำไม่ได้หรือ หญิงสาวส่ายหน้าไปมา ข้าจำอะไรไม่ได้เลย แม้แต่ชื่อของตัวเอง คราวนี้เป็นดวงตาของชายหนุ่มที่เบิกกว้างขึ้น เขายื่นมือไปคว้ามือเรียวเล็กมากุมไว้ รูปร่างของเขาสูงใหญ่ รวมทั้งมือของเขากุมมือนางไว้มิด เจ้าจำอะไรไม่ได้เลย นางพยักหน้าแทนคำตอบ สิ่งรอบข้างล้วนกลายเป็นสิ่งแปลกใหม่สำหรับนาง นางอ้าปากเหมือนจะเอ่ยถาม แต่อีกฝ่ายกลับชิงพูดขึ้นมาก่อน เช่นนั้น เจ้าก็เพียงจำไว้ว่า ชื่อของเจ้าคือหรูซื่อ และข้าซุนหลวนคุณเป็นสามีของเจ้า